สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้จะทำ random ความรักนะคะ ให้กับทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ หัวข้อ random ของเราวันนี้ก็คือจักรวาลนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งความรักแบบไหนมาให้คุณนะคะ ส่งมาแล้วเป็นยังไงนะคะ เขาเป็นคนแบบไหน นะคะ ผู้หญิงจะเป็นแบบไหน ผู้ชายจะเป็นแบบไหน หรือว่าเพศเดียวกันก็ได้นะคะ จะเป็นแบบไหนถ้าเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ แล้วบทสรุปจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน คำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้อ่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณทุกคนนะคะ รับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลย อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีก็พอนะคะ ติดต่องานดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าติดต่ออย่างอื่น งานอย่างอื่นนะคะ ทัก แอดไลน์ทักแชทมาได้เลยนะ เดี๋ยวก็อาจจะทิ้งไลน์แอดไว้นะคะ <coughs> เดี๋ยวดูพลังงานของคุณก่อน ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง เด็กถือถ้วย หกเหรียญ โอเค <coughs> ชีวิตของคุณนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่กับเขาเรียกว่า กับตัวเอง คุณโสดนะ คุณอยู่คนเดียวนะคะ ช่วงเวลาว่างของคุณก็ไถฟีดนู่นนี่ไปเรื่อยนะคะ แล้วก็นอกจากทำงานนะคะ นอกเหนือจากการทำงาน นอกเหนือจากการทำหน้าที่ของตนเองเสร็จแล้ว เวลาว่างเวลาพักผ่อนของคุณน่ะ ก็ดูหนังฟังเพลง ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย อาจจะมีหางแมวนะคะ ติดเข้ามาแล้ว <laughs> มันกระโดดขึ้นมาแล้วนะคะ ไถฟีดนะคะ ฟังเพลงดูซีรีส์ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ช่วงเวลาว่างๆ ช่วงพักผ่อน แล้วก็ อาจจะมีการเขาเรียกว่า ในชีวิตของคุณนะคะ ส่วนมากช่วงนี้นะส่วนมากนะคะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะคะ บางคนอาจจะได้รับการช่วยเหลือบางอย่างเกิดขึ้น การช่วยเหลืออาจจะไม่ได้มองเห็นเป็นรูปธรรมก็ได้ บางอย่างอาจจะเป็นในด้านจิตใจ ตัวคุณเองคุณจะรู้ว่าคุณได้รับการช่วยเหลืออะไรบ้าง บางทีอาจจะเป็น เขาเรียกว่า คนแบบคุณอ่ะ บางทีอ่ะ เวลาช่วงว่างๆหรืออะไรเงี้ย นอกจากการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการทำนู่นทำนี่ในสิ่งที่ดีๆแล้ว นอกเหนือจากการทำงานแล้วอ่ะ คุณก็เขาเรียกว่า มีความเชื่อบางอย่างในใจนะคะ เหมือนกับการพูดถึงการได้รับความช่วยเหลือเนี่ยแหละ บางทีคุณอาจจะเป็นความฝัน ฝันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยมาบอกกล่าวอะไรคุณนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องนั้นๆนะคะ ในพลังงานเร็วๆนี้นะ พลังงานใกล้ๆนี้หรือบางคนเกิดขึ้นแล้ว นะ ในตัวตนของคุณตอนนี้นะคะ แต่ก็เขาเรียกว่า ไม่สนใจผู้อื่น ไม่สนใจในที่นี้หมายถึงไม่ยุ่งเรื่องของใครเลย ดูแต่ตัวเองอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้บอกว่าเห็นแก่ตัวหรืออะไรนะ แค่บอกว่าคุณอะ ไม่ยุ่งกับใคร ดูแค่ตัวเอง ดูใจตัวเอง ดูกายตัวเอง ทำมาหากินไปนะคะ เวลาว่างก็ดูหนังฟังเพลงนะคะ ออกไปทำบุญ ช่วยเหลือสัตว์ยากไร้ หรือช่วยเหลือวัด ช่วยเหลือศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปตามนิสัยของคุณอะ ตามที่คุณชอบอะนะ แล้วก็คุณก็จะได้รับคำตอบบางอย่างด้วย บางทีอาจจะเกิดจากความฝัน ในเร็วๆเนี้ย หรือบางคนฝันละ ฝันเห็นนู่นเห็นนี่ละนะคะ เรามาต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะส่งความรักแบบใดมาให้คุณ ขอทราบพลังงานของคนคนนั้นนะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ <laughs> มาหงายทำไมเนี่ย 3ไม้ เดี๋ยวจะขยายความให้นะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายหรือว่าเป็นเพศเดียวกันก็จะพูดให้ครบเลยนะคะ เขาจะส่งแบบไหนมา ส่งมาแล้วยังไง เดี๋ยวตัดก่อนเด้อ อัศวินไม้เหรอ ราชินีพระจันทร์ Strength ขออีกใบ King of Wands คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะ หรือเพศใดก็ตาม LGBTQ ได้หมด เขาจะมีความเป็นศิลปินในตัวเองมาก ศิลปินอะไรอะทุกอย่าง จิตรกร นักเขียน นักวาด ศิลปิน ดารา นักแสดงที่คำว่าศิลปินมันครอบคลุมในด้านไหนบ้างนั่นคือได้หมดเลย นะคะ ที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิต หรือเป็นความรักที่จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นส่งมาให้คุณ อีกอย่างหนึ่งก็คือสุดขั้วนะ ต่างกันสุดขั้วนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สถาปนิกวิศวกร เกี่ยวกับอาชีพ เกี่ยวกับเขาเรียกว่าวิศวกรโรงงานวิศวกร อะไรได้หมดเลยนะ ที่เกี่ยวกับวิศวะน่ะนะคะ ได้หมดเลย หรือเขาทำควบคู่กัน2อาชีพก็ได้ นะคะ หลายอาชีพก็ได้ และที่สำคัญเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือหน้าตาเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะสวยมาก เป็นผู้ชายก็หล่อมาก ประเภทใดๆก็ดูดีมากๆ คนคนนี้ เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมาก รูปลักษณ์ภายนอกดูเนี่ย ดูจาก 500 เมตร 1 กิโลแน่นอนว่าดูว่าเจ้าชู้แน่ๆ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ คนเจ้าชู้เลย แต่ลุคเขาอ่ะมันเจ้าชู้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาดี ผิวพรรณดี หน้าที่การงานดีมาก บางคนหน้าตารูปร่างดีมากจนถึงขั้นกับเป็นดารานักแสดงนักร้องอะไรเงี้ยได้เลย นี่แหละคือสิ่งที่จักรวาลจะส่งมาให้คุณนะคะ ก็ อึ้งเหมือนกันนะ ไพ่มันออกมาอย่างนี้นะคะ ทีนี้ เขาเป็นยังไงอ่ะ จะไปเจอกันจากไหนอ่ะ จะไป เขาเรียก อ๋อเดี๋ยวขอพูดนิดนึง ขอพูดถึงนิสัยเขานิดนึง เขาค่อนข้างเป็นคนใจร้อนนะ เอาอย่างนี้ หน้าตาเขาอาจจะ เขาเรียกว่าติ๋มติ๋มแต่นิสัยเขาไม่ติ๋มนะจ๊ะ ไม่แบ๊วนะ หน้าตาเขาอาจจะหล่อสวยน่ารัก จะดูแบบไม่มีพิษมีภัย แต่จริงๆไม่ใช่นะ เขาเป็นคนห้าวนะคะ เขาเป็นคนที่ห้าว กล้าหาญมาก แล้วก็เขาเรียกว่า ตรงอ่ะ ปากตรงกับใจอ่ะ พูดออกมาไม่เข้ากับหน้าเขาอ่ะนะคะ อย่างนั้นเลย อาจจะดูแบบโอ้เป็นคนเรียบร้อย พูดเพราะ เขาก็พูดเพราะพูดดี แต่ถ้านิสัยจริงๆเขาแล้วเป็นคนที่กล้า ปากตรงกับใจมากนะคะ ที่สำคัญคนในลักษณะนี้นะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก ไม่อ่อย ไม่อะไรทั้งนั้น ถ้าได้รักใครชอบใครแล้วรักเดียวใจเดียว แต่ดูภายนอกแล้วมันไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าหน้าตาเขามันดีมาก คนเข้าหาเยอะมาก แต่เขาไม่เอานะ ถ้าเกิดว่าเขาชอบคุณหรือเขาเห็นคุณแล้วนะ เขาตัดได้ทุกอย่าง ทีนี้มาดูว่าจะเจอกัน จากที่ไหน อุ้ย สามเหรียญ 10ไม้ 1เด็กถือไม้ ขออีก1ใบ ช่วงเวลาที่จะเจอกันอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร ใช้เวลาพอสมควร ทำไมผู้อ่านพูดอย่างนี้ คนเราเนาะ เขาเรียกว่า เราคนหนึ่งเกิดมา แต่ละคนอ่ะกี่ภพกี่ชาติมาสร้างบุญสร้างวาสนาสร้างเวรสร้างกรรมกับใครไว้บ้างกว่าเขาจะมาพบเราเขาก็ต้อง บางคนอาจจะมีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วแต่ก่อนที่จะมาพบคุณเนี่ยเขาต้องใช้เวลาระยะเวลายาวนานนะคะหรือช่วงเวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังจัดสรรให้คนประเภทนี้เข้ามาหาคุณ เร็วสุด4 เดือน ถ้าจะได้เจอคนผู้นี้นะคะถ้านานสุดก็ประมาณปี2ปี เป็นปีขึ้นไปได้2ปี3ปีได้นะคะแต่เป็นรักที่มั่นคงนะเพราะตัวตนของเขาเป็นคนที่มั่นคงมากๆจะเจอกันที่ไหนเจอกันแบบไหนเราถามอีกทีนึงเพราะเมื่อกี้ถามไปแล้วจักรวาล ไพ่เขายังไม่ตอบนะคะไปเจอกันที่ไหนอ่ะ แต่ขอเคลียร์ประเด็นตรงนี้ก่อนทำไมถึงพูดว่าช่วงเวลานี้บางคนบางคู่หรือบางคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังจัดสรรให้คุณอยู่ เพราะมันมีไพ่ขึ้นมาบอกว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลา นะคะบางอย่างมันต้องใช้เวลาบางทีคู่ของคุณเขาอาจจะไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันเป็นคนไทยเหมือนกันนี่แหละ แต่เขาอาจจะอยู่ต่างจังหวัดเขามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเหมือนตัวคุณเลยคุณก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบคุณก็ต้องดูแลเลี้ยงชีพของตัวเองไปนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำคุณก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในตัวของคุณเองเขาก็เหมือนกันนะอยากให้เข้าใจตรงนี้ นะคะสำหรับคนที่ผู้อ่านมองว่าสำหรับคนที่รอได้คุณจะสุขสมหวังในความรักครั้งนี้นะ เพราะว่าถามว่ามันยากไหมมันยาวนานไหมแน่นอนบางคนมันอาจจะยาวนานนะคะแต่มันมั่นคง นะ เจอที่ไหนถามหน่อยสิ2ดาบ4เหรียญ8ไม้ โอ้ บางคนเขาจะเดินทางมาในที่ที่คุณอยู่คุณก็จะได้เจอ บางคนคุณไปเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ใกล้ๆพวกแม่น้ำ ใกล้ๆพวกเขาเรียกว่าบางคนไปดูเทศกาลดูดาวดูอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะได้เจอกันบางคนไปเจอกันในธนาคารบางคนไปเจอกันที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ออนไลน์อะคุณเจอกันในโลกออนไลน์แน่นอนว่าคู่รักของคุณคนนี้เขาอยู่ไกลคุณเขาเป็นคนไกล คนไทยอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ถ้าถามว่าเอาค่าคำว่าคนไกลมันคือไกลแค่ไหนคนไทยก็ได้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้หรือคนไทยเราก็ได้อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้อันนี้คือไกล อย่างที่จะได้เจอก็คือ ออนไลน์ในธนาคาร สถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ๆแม่น้ำสถานที่ที่สวยงามหรือเทศกาลดูดาวดูพระจันทร์หรือเกี่ยวกับพระจันทร์เกี่ยวกับดาวอะไรเงี้ยถ้าคุณไปคุณทำอะไรเงี้ยคุณได้เจอหรือคุณจะฝันเห็นจันทร์เห็นดาวเห็นแม่น้ำเห็นอะไรเงี้ยมันคือสัญญาณว่าคนคนนี้ใกล้เข้ามาหาชีวิตของคุณ นะคะ อันนี้คือเขาบอกแล้ว ว่าเจอกันที่ไหนอะไรยังไง ความรักของคุณกับคนนี้ถ้าเจอกันแล้วจะเป็นยังไง ขอดูหน่อยเดี๋ยวขอกรีดไพ่ก่อนนะคะคำถามนี้ค่อนข้างที่จะ ลึกอยู่ เจอกันแล้วจะเป็นยังไงในระหว่างทางเว้ย King of Cup สองไม้เท้า7ถ้วยอุ้ย คุณรู้ไหม ว่าพรที่คุณขออ่ะเขาจะส่งผลหลังจากที่คุณได้เจอกับคนคนนี้แล้วส่งผลชัดเจนอย่าง 100% อ่ะ คุณอาจจะหลงรักผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะแต่คุณไม่มีโอกาสได้เจอเขาแต่ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังอย่างที่ผู้อ่านพูดในตอนแรกว่าเขากำลังเคลียร์เส้นทางให้คุณอยู่ นะอันนี้ขอพูดนิดนึงบางคนอาจจะดูว่าทำไมมันเงียบจังเลยวะพรที่ขอไปทำไมมันไม่เห็นได้เลยทำไมมันเงียบจังเงียบมันโหสงสัยตายหาตายโหงไปหมดแล้วมั้งบางคนอาจจะคิดแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะแต่ไม่เลย เขากำลังเคลียร์ทางให้คุณอยู่นะคะคนเรามีวิบากกรรมมีวาสนามีเวรมีกรรมต่างกันนะเมื่อเวลาที่เหมาะสมของคุณมาถึงคุณได้เจอคนคนนี้แน่นอนหลังจากที่เจอกันแล้วคุณจะเป็นอย่างไรเขาจะเป็นสาย support โคตรที่จะ support คุณทุกอย่าง อย่างเช่น support แบบไหนแน่นอนมันคือเรื่องเงินเรื่องใจเรื่องกายทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้จะสามารถช่วยเหลือคุณได้หรือคนรักของคุณคนนี้เขาจะสามารถทำให้คุณได้เขาจะมีความมั่นคงอย่างมาก ในใจคุณคุณเคยเอ่ยปากขอพรอะไรคุณจะได้ตามนั้น บอกเลยนะ คุณจะมีความสุขมากถ้าคุณได้เจอผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้หรือคนคนนี้ แต่ความรักของคุณมันไกลกัน เมื่อคุณพบคุณเจอกันแล้วคุณก็อาจจะมีการเดินทาง นะคะเข้ามาหากันแน่นอนมันต้องมีความระแวงแต่อย่าระแวงไปเลยเพราะคนคนนี้เขาเป็นคนดี อย่างที่ผู้อ่านพูดว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์และดึงดูดเพศตรงข้ามมีคนเข้าหาเขาเยอะแน่นอนแต่คนคนนี้เขาจะไม่สนใจนะผู้อ่านขอพูดคำนี้นะว่าจะไม่สนใจ ไม่สนใจใครเลยนอกจากคุณ เพราะตัวเขาเองเป็นคนที่ชัดเจนมากในความสัมพันธ์นะคะและถ้าดูจากไพ่แล้วอายุอานามเขาก็ประมาณ30ขึ้นได้ นะคะ หรือคุณอาจจะมีเขาเรียกว่าคนรักที่เด็กกว่าคุณนะคะหรือห่างกัน ถ้าถามว่าอายุเป็นยังไงระหว่างคุณกับเขา เขาอะ30ขึ้นได้ แต่ถ้าตัวคุณบอกว่า ถ้าตัวเรามากกว่านั้นแล้วเขาจะรังเกียจเขาจะว่าอะไรไหมไม่ อายุห่างกันได้ ห่างกัน7ปี5ปีขึ้นไปได้เลยนะ คู่นี้นะ บอกเลย บวกลบกัน5ปี7ปี10ปีขึ้นไปได้เลยนะคะ เขาจะ support คุณดีมากนะคะ คุณจะมีช่วงเวลาที่ได้เดินทางร่วมกันไปมาหาสู่กันบ่อย เดือนหนึ่งเขาอาจจะมาหาคุณเดือนละครั้ง2ครั้ง หรือจะให้คุณไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ จะไม่มีเรื่องวุ่นวายมาทำให้เสียอารมณ์ เสียความรู้สึกเสียใจกับคนคนนี้เลยในระหว่างที่คุณคุยกัน นะ อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้อยากจะบอกออกไปว่า อย่างเช่น ยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นคนในจังหวัดเดียวกัน แต่คุณไม่เคยพบเจอกัน เพราะเขาไปอยู่ที่อื่น นั่นน่ะชะตากำลังจะนำพาให้คุณมาเจอกัน หรือ ภูมิภาคเดียวกัน ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสานอะไรเงี้ย ถ้าคุณอยู่ในภาคเดียวกัน แต่คุณไม่เคยเจอกัน โชคชะตาจะนำพาชีวิตคุณได้มาเจอกันแน่นอนนะคะ พอเจอกันแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ และชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรต่อ อุ๊ย คุณดูสิ 9เหรียญ อุ้ย 3ถ้วย Judgment นะคะ 8ถ้วย อยากจะบอกอย่างนี้ก่อนนะ คำว่าหมดเวรหมดกรรมในคนไม่ดีในความรักมันจะเกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณได้เจอคนนี้ ชีวิตของคุณจะมีแต่การเฉลิมฉลองนะคะ การเฉลิมฉลองที่สำคัญผู้อ่านขอพูดอย่างหนึ่ง คุณจะได้เจอคนดีแบบนี้ได้ตัวเราก็ต้องดีด้วย วาสนาคนเราเนาะ วาสนาถึงกันอะสมกันอะเขาก็จะได้มาเจอกัน ศีลเสมอกันก็จะได้มาเจอกัน นะ หากคุณกำลังมีสัมพันธ์หรือคบหาดูใจกับคนที่ไม่ดีกับคุณเลย ตอนนี้นะสำหรับบางคน ถ้าคุณตัดได้คุณถึงจะได้เจอคนแบบนี้นะคะ บางคนจะต้องเจ็บปวดเสียใจกับความรักครั้งเก่าก่อน คุณถึงจะได้มาเจอคนอย่างนี้ คนแบบนี้นะคะ ขอขยายความนะ ขยายความ Judgment อยากบอกอะไร The Star แล้วก็อุ้ย แปดถ้วยอยากบอก The Lover ก็จริงๆอ่ะ คุณจะต้องตัดความรักที่ไม่ดี แล้วก็ความรู้สึกในใจของคุณที่มันเศร้าเจ็บปวดอ่ะออกไป แล้วก็ขอให้คุณเปิดรับความรักครั้งใหม่ที่ดีๆ ที่จักรวาลส่งมาให้ หรือคุณเคยอธิษฐานน่ะ ว่าถ้าผม ถ้าฉัน ถ้าหนูอะไรเงี้ย ตัด คนนี้คนเก่าได้ เพราะเขาไม่ดีมากเลย เขาไม่ดีเลย เขาทำให้เราเจ็บปวดตลอด ขอให้เจอรักที่ดี อะไรเงี้ย เนี่ยมันจะมาในลักษณะเนี้ย The Star กับ The Lover ออกมายืนยันนะคะ ว่าความรักครั้งนี้มันไม่ใช่แค่โชคชะตา แต่มันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ช่วยเหลือคุณให้สมหวังในความรักครั้งนี้ เพราะคนคนนี้เขาดูแบบโปรไฟล์เขาโคตรเลิศเลยนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณไม่คู่ควร คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ต้องทำให้ตัวเราดีด้วย แล้วก็ทำให้เราคู่ควรกับพรที่เราได้รับด้วยนะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณหลังจากคนคนนี้เข้ามาในชีวิตแล้วอ่ะ คุณจะได้โยกย้ายไปอยู่ที่อื่นนะผู้อ่านมองอย่างนี้ The Victory เกิดขึ้นนะคะ 5 ไม้ Nine of Swords The Hermit สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตามปกป้องคุ้มครอง พวกคุณอยู่นะ 5 ไม้อยากบอกอะไรขอขยายความหน่อยนะ 5 ไม้อยากจะบอกว่าความคิดมาก ความวิตกกังวล ความลังเล หรือแม้แต่ความสงสัยของคุณ มันจะกัดกินจิตใจของคุณเองนะคะ ทำให้สิ่งบางสิ่งมันใกล้เข้ามาแล้วมันห่างออกไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าไปทำอย่างนั้น ให้จิตใจสบายเข้าไว้นะ ทีเนี้ยช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่า อย่างที่บอกว่าคนคนนั้นเขาจะค่อนข้างเป็นคนที่ใจร้อน นะ ขอให้มีเหตุผลในการพูดคุยกันนะคะ คุณไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไปมีคนอื่นหรือไปเกเรหรือไปดื้อ แอบดื้อแล้วแอบไปมีคนอื่นอะไรเงี้ย ไม่เลยชัยชนะอยู่ในมือคุณแน่นอนนะคะ ขอสรุปหน่อยนะ เพราะมันดีอ่ะไพ่อ่ะ ก็จะเปิดไพ่พระแม่กาลีด้วยนะคะ 2 เหรียญ Justice โอ้ The Hierophant The World ความสุขความสมหวังของที่คุณนะ สำหรับคนที่ยังลังเลอยู่นะ ตัดคนไม่ดีออกไปให้ได้ แล้วคุณจะเจอความรักที่ดี อย่างที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้ สิ่งใดก็แล้วแต่ในชีวิตที่คุณเผชิญมานะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจ การเสียศักดิ์ศรีเสียเกียรติ การถูกข่มเหงรังแกในเรื่องของความรัก หรือการกระทำที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับชีวิตของคุณที่คุณได้รับได้เจอมาหลังจากนี้ไปคุณจะไม่ได้เจอกับพวกอย่างนั้นแล้วนะ คุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ บางทีจะมีเสียงแทรกนะคะ เข้ามาทั้งแมวทั้งพี่สาวนะคะ <laughs> นอนอยู่ข้างหลัง แล้วแมวมันก็เล่นอยู่ข้างล่าง อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาต้องขออภัยนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า ชีวิตคู่ของคุณนับจากนี้ไป คุณจะอยู่ในพรของพระองค์ ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกิดขึ้นปิดจบด้วย The World มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ มันคือไพ่สวรรค์ ไพ่สวรรค์เนี่ยออกมา3ใบติดกันในการปิดจบสรุปคำทำนายนะคะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ชีวิตคู่ของคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้พบเจอคนที่ดี คู่ครอง คนรัก คนที่จะลงหลักปักฐานกับคุณอยู่กินกันจนแก่เฒ่าอ่ะ กับคนเนี้ย เลยนะคะ จนตายจากกันเลยนะ แล้วก็จะมีแต่ความสุขนะคะ แต่ถ้าหากใครยังตัดความรักที่มันเป็นยาพิษ ความรักที่ไม่ดีออกไปไม่ได้ คุณก็จะไม่ได้เจอนะ คุณจะต้องตัดความรักที่ไม่ดี เพราะคนคนนี้ถ้าเขามาเห็นคุณในช่วงเวลาที่คุณไม่โสด เขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ เพราะเขาเป็นคนชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ นะ เป็นเรื่องดีอ่ะ เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เขาเด็กกว่าคุณด้วยนะ ทั้งหมดนะคะ ก็คือคำทำนายของคลิปนี้นะคะ ว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะส่งความรักแบบใดมาให้คุณนะคะ ผู้อ่านมองว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมากๆคลิปหนึ่งนะคะ ในช่องผู้อ่าน ที่จะให้คำตอบกับคนที่คุณตามหามาอย่างยาวนานเนาะว่าพรที่คุณขอไปหรือความรักนะคะ แบบใดกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้ยินคำขอพรในความรักของคุณแล้วจะส่งแบบไหนมานะคะผู้อ่านก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็ส่งคนดีมาจริงๆนะยังไงก็ขอทุกคนรับเอาพลังงานดีๆไปนะคะ แล้วก็ขอให้คำทำนายดีๆทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นจริงกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้และตัวผู้อ่านเองด้วยนะคะ แล้วผู้อ่านก็ขอรับทุกพลังงานดีๆ และคำทำนายจากหน้าไพ่นี้ทั้งหมดเช่นเดียวกัน นะ ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ